เดี๋ยวเราไปดูผักหวานกัน ผักหวานละแตก แต่ เก็บผักหวานไปแกงเลียง อยากกินบวบเราก็มี เพราะว่าพ่อยังไม่ได้พ่นยา ไปเก็บผักหวานกันดีกว่า
เขาจะป่วย
<laughs> เอาหม้อไปใส่ ไปไหนมาเขือ ไอ้ขาม อุ้ยเราเปียกไหมเนี่ย นี่ต้นผักหวานเรา ดูยอดดิ เพียบ เสียงอะไร เสียงเขามาทำอะไร อันนี้คือกองใบไม้ที่ ตัดออก เห็นไหมมันมีดอก นี่มันมีดอก
ลูก
เก็บยังไงจะถึง
แล้วออกที่แบบออกที่สิ
อ๋อ มันเลยแรง
แล้วที่นี่เขาไปเลยที่ไหน
สวนทุเรียนข้างๆให้น้ำ นี่ ผักหวาน ฮึบ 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 ฮึบ
มันจะ
เฮ้ย เฮ้ย สวยงาม
เนี่ยดูนี่เอาแบบไหนดี
<laughs>
จริงจริงจริง ต้องไปยังเกลือโกน
ได้หนึ่งหม้อ แต่ว่าข้างบนยังอยู่เต็มเลย เขาเรียกกันไม่เกี่ยวกับเรา
ยังจะเดินออกมาดูก็เลย
เฮ้ย ไป นี่สวรสเรา สวรสเราที่มาปลูกไว้ในคลิปก่อนนู่น เริ่มเลื้อยอะ ไป เดี๋ยวเราไปทำแกงเลียงกันดีฝ่า ฮะไปไหนมา ไปไหนมา ไปไหนมาดูจมูก นี่ดูจมูกกี้ เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวผักชีนี่ไม่ได้ถอนหญ้าเลยผักชีขึ้นมาต้น แต่ว่าที่นี่
ผักชีก็มี
ที่
ทุเรียนก็มี
ยังไม่ถอน
โอ้ยขาตีนอยู่นี่นี่
เห็นตำตา
ไป
อร่อยไหม
นี่เหรอ
ได้ไหม
ได้นะ
ได้ไหม ก็ไม่ได้
อันนี้ไม่กิน อันนี้ก็ไม่กินกินแต่ผักหวานกับเห็ด
อันนี้ก็ใช้ได้
ดอกตะพุ
พอเขาแต่งอุ้มไอ้อุ้มไอ้ขามเดี๋ยวไอ้เขือตัดอีก
พ่อไปตัดหญ้ามา
ต้องอุ้มไอ้เขือ ต้องอุ้มไอ้เขือ ต้องอุ้มไอ้เขือ
โอ้ไม่เขือมันนั่น
นั่นนั่นนั่น
นักเลงจริงมึงนิด
มา เขือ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  ทำไมหนูพอจะจับเขา นั่นนั่นนั่นดู
ก็เวลาพ่อจะอุ้มมึงมึงไม่ให้อุ้มอ่ะแล้วพออุ้มไอ้ขามึงกัด เออ
ขำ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 
ขำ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  เดี๋ยว ขำเยี่ยวเยี่ยวขำขำขำ ขำ
เรามีเห็ดอยู่ หน่อยนึง เดี๋ยวใส่ด้วย รูดยังไงเนี่ยมันอ่อนหมดเลย
เล็กนะถ้าใบหยอดอ่อนมัน
ล้างน้ำเกลือก่อน เดือดแล้วเดือดแล้วตอนแม่ใส่เครื่องแกงไม่ได้ถ่าย มัวแต่รูดใบผัก <coughs> อร่อยแน่นอน <coughs>
เห็ดก็เห็ดธรรมชาติ พูดอันหม้ออยู่
ได้หนึ่งหม้อ คนคือครัวเรามันไม่ได้รกนะ อันนี้มันเป็นสีนี้เอง อย่าเห็นว่าครัวเรารกนะ มันไม่ได้รกนะ มันเป็นสีนี้ เฮ้ย มันเป็นสีนี้ เรียบร้อย รอเดือดอีกทีก็กินได้แล้ว พ่อไปล้างคาบูเครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวเรียกพ่อมากินข้าว พ่อ กินข้าว นู่น ไหนล่ะ น้ำเงิน น้ำเงินอยู่นู่น นู่น <laughs> เรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วย มันไม่มีกุ้งสด ว้า ไม่ต้องซื้ออะไรเลย ซื้อกุ้งแห้งอย่างเดียว กับข้าวเรา อันนี้ดอกแดง ดอกแดงมีกินเฉพาะแค่ที่จันทบุรีเท่านั้น แต่ว่าที่อื่นเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ อันนี้ปลาตะกับราดพริก อันนี้ก็ปลาน้อยทอด กินกับแกงเลียง ไปกินข้าวกันทุกคน